สวัสดีผู้ชมทุกๆท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผม KSERIES MAN นะครับที่น่าจะมาพูดคุยและรีวิวซีรีส์เกาหลีที่ผมได้ดูนะครับ วันนี้นะครับซีรีส์ที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับ ก็ยังคงอยู่นะครับกับซีรีส์ของทาง Disney Plus Hotstar นั่นเองนะครับ กับซีรีส์นะครับที่มีชื่อเรื่องว่า Doctor Lawyer นั่นเองนะครับ
뭘 그렇게 놀라? 평생 안 나타날 줄 알았어?
ก็สำหรับซีรีส์เรื่อง Doctor Lawyer นะครับก็จะเป็นเรื่องราวนะครับของฮันอีฮันที่รับบทโดยโซจีซอบศัลยแพทย์ทรวงอกอัจฉริยะที่ต้องจบอาชีพของเขาหลังจากที่ถูกจัดฉากโดยผู้มีอำนาจทำให้เขาต้องสูญเสียทุกอย่างไปจนกระทั่งเขาได้กลับมาอีกครั้งหลังจากผ่านไป 5 ปี ในฐานะทนายความด้านคดีทุรเวชปฏิบัติ เพื่อล้างแค้นผู้ที่เกี่ยวข้องและตามหาความจริงเบื้องหลังเหตุการณ์นั้น เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปติดตามรับชมกันได้นะครับกับซีรีส์เรื่อง Doctor Lawyer นั่นเองนะครับก็สำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็เป็นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับเพราะว่าเอาตั้งแต่ชื่อเรื่องแล้วแล้วกันนะครับว่าเป็น Doctor Lawyer นะครับหรือว่าทนายหมอนะครับซึ่งแค่เอาคอนเซปต์ของอาชีพ 2 อาชีพที่มันแบบแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับรวมถึงเป็นอาชีพ 2 อาชีพที่ซีรีส์เกาหลีเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆอย่างแพทย์แล้วก็ทนายความมารวมกันได้ในเรื่องเดียวเนี่ยผมบอกเลยว่าน่าสนใจมาก <laughs> นะครับเพราะว่าแค่การแพทย์อ่ะมันแค่ซีรีส์การแพทย์อย่างเดียวมันก็แบบเดือดพออยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วมาเจอพล็อตที่เกี่ยวกับกฎหมายเกี่ยวกับทนายความนะครับซึ่งในเรื่องนี้ก็คือจะเน้นเลยเกี่ยวกับคดีเกี่ยวกับ ทุรเวชปฏิบัตินะครับหรือว่าความผิดของทางบุคลากรการแพทย์ในการรักษาอะไรทำนองนี้นะครับซึ่งก็ได้เอามาตีความแล้วก็มาทำเป็นซีรีส์ได้น่าสนใจมากๆเลยนะครับก็ก่อนอื่นเช่นเคยนะครับก็ก่อนจะไปพูดถึงในเรื่องนะครับก็มาพูดถึง3นักแสดงหลักก่อนนะฮะที่น่าสนใจมากๆนะฮะคือคนแรกเลยก็คือตัวเฮียโซจีซอฟเนี่ยเอาจริงๆผมอะพลาดซีรีส์ที่เฮียแกเล่นมาหลายเรื่องมากๆแล้วผมรู้สึกผิดมากๆเลยนะครับเรื่องล่าสุดก็คือ Tereus Behind Me หรือว่า My Secret Tereus เนี่ยก็จริงๆเกือบมีโอกาสได้ดูแล้วแต่ไม่ได้ดูครับเสียดายมากเรื่องนี้ครับได้ยินว่าสนุกมากๆเลยนะครับว่าจะหาเวลาอยู่นะครับครั้งนี้นะครับก็เลยเหมือนเป็นโอกาสแก้ตัวนะครับที่ได้มาดูซีรีส์ของเฮียโซจีซอฟสักทีนะครับแล้วก็บอกเลยว่าบทบาทในเรื่องนี้ของเฮียแกไม่ธรรมดาจริงๆนะครับเพราะว่าเขานะครับเป็นทั้งศัลยแพทย์ทรวงอกมือดีนะครับและ ได้ผันตัวมาเป็นทนายความด้วยนะครับซึ่งเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเราไปคุยใน part ในเรื่องนะครับ คนที่2นะครับก็คือตัวอิมซูฮยางนั่นเองนะครับซึ่ง อิมซูฮยางนะครับก็เพิ่งฝากผลงานล่าสุดก็คือเรื่องอูรี The Virgin นะครับแต่ว่าจริงๆอ่ะผมได้ดูผลงานที่เธอเล่นโอ้โหนานแล้วครับตั้งแต่เรื่องMy ID is Gangnam Beauty เรื่องนั้นก็สนุกมากๆเลยนะครับในรอบนี้ครับเธอก็มารับบทเป็นอัยการสาวอดีตคนรักของพระเอกนั่นเองครับและคนสุดท้ายนะครับก็คือตัวชินซองรกนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในนักแสดงที่ผมชอบมากๆนะครับกับคนนี้นะครับซึ่งผลงานล่าสุดของเขาก็คือเรื่องไคลอสนะครับซึ่งตอนนั้นเป็นคนดีนะครับรอบนี้มาเป็นบทที่บอกเลยว่าเทาเทามากเลยไม่รู้ว่าจะเป็นฝั่งไหนกันแน่นะครับในบทของ ล็อบบี้ยิสต์นะครับก็คือคนที่เป็นนักลงทุนนะครับที่จะมาเกี่ยวข้องกับทั้งฝั่งพระเอกและก็ฝั่งตัวร้ายด้วยนั่นเองนะครับก็เลยแบบเป็นนักแสดงระดับ top ๆของเกาหลี 3 คนที่มารวมตัวกันในเรื่องนี้นะครับนี่ยังไม่รวมถึงคุณลุงอีคยองยองนะครับที่ยังอุตส่าห์มาเล่นเป็นตัวร้ายอีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากที่เพิ่งฝากผลงานทั้งเรื่องWhy Her แล้วก็ Again My Life นะครับยังคงเป็นตัวร้ายอยู่นะครับ ก็เลยแบบเป็นอะไรที่น่าสนใจมากกับการที่ cast นักแสดงชุดนี้มานะครับโอเคมาพูดถึงในเรื่องนี้กว่านะครับ เนื้อเรื่องนะครับของตัวDoctor Lawyer นะครับจริงๆมันมีการผสมผสาน ของซีรีส์หลายๆเรื่องที่ผมดูมาก่อนแล้วก็เอามาทำได้น่าสนใจมาก อันนึงเลยที่เหมือนมากๆก็คือเรื่องDoctor Prisoner ครับก็คือการที่หมอดีๆคนนึงถูกใส่ความนะครับถูกจัดฉากนะครับทำให้เขาต้องเสียอาชีพการงานของเขาไปแล้วก็ต้องกลับมาล้างแค้นนะครับกับพล็อตอย่าง Again My Life ครับที่เพิ่งฉายไปก็คือทนายความหรืออัยการนะครับก็คือนักกฎหมายครับที่จะต้องหาทางในการล้มล้างเอามาจัดการกับผู้ที่มีอำนาจที่คอยทำลายชีวิตของคนอื่นทำนองนี้นะครับก็เลยเป็น2พล็อตที่น่าสนใจที่มารวมกันนะครับโดยที่ตัว Doctor Lawyer นะครับก็จะเล่าเรื่องนะครับผ่านตัวฮันอีฮันนะครับที่รับบทโดยโซจีซอบนะครับซึ่งเขานะครับก็จะเป็นศัลยแพทย์มือดีนะครับโดยเฉพาะด้านทรวงอกนะครับที่บอกเลยว่า เป็นศัลยแพทย์อัจฉริยะนะครับที่ฉายาของเขาครับก็คือถูกขนานว่าถ้าได้เขารักษาแล้วนะแม้แต่คนไข้ที่ใกล้ตายเขาก็สามารถชุบชีวิตขึ้นมาได้นะครับเป็นคุณหมอที่เก่งทั้ง เรื่องฝีมือการแพทย์แล้วก็เป็นคุณหมอที่รักคนไข้มากๆนะครับเป็นคนที่คอยให้พลังบวกกับทีมงานและก็คนไข้อยู่เสมอนะครับแต่นั่นก็คือความสามารถในฉากหน้าของเขานะครับแต่จริงๆแล้วในฉากหลังของเขานะครับเขายังมาเป็นศัลยแพทย์เงานะครับหรือว่าคุณหมอเงาให้กับการรักษาคนไข้ VIP นะครับที่ไม่ได้เปิดเผยสู่โลกภายนอกนะครับเป็นคนไข้ VIP ที่ทางผอ.ของโรงพยาบาลนะครับก็ได้คัดเลือกเข้ามานะครับโดยที่ให้ลูกชายของเขาเป็นศัลยแพทย์หลักนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่ลูกชายของเขามีปัญหาครับเขาก็จะให้คุณหมอฮันอีฮันมาเก็บงานให้มาจัดการงานให้ซึ่งเหตุการณ์ครับมันก็ดำเนินไปเรื่อยนะครับโดยที่ตัวฮันอีฮันเองครับก็ได้กำลังคบหาดูใจกับตัวกึมซอกยองนะครับที่รับบทโดยอิมซูฮยางนั่นเองนะครับตัวซอกยองนะครับก็จะเป็นอัยการสาวนะครับที่ก็ได้คบหากับพระเอกแล้วก็กำลังจะแต่งงานกันนะครับซึ่งทั้งคู่ครับก็มีชีวิตที่ใช้คำว่ากำลัง happy อยู่เลยนะครับจนกระทั่งวันหนึ่งนะครับก็ได้เกิดอยู่เหตุการณ์หนึ่งนะครับที่ตัวพระเอกครับจำเป็นจะต้องผ่าตัดหัวใจคนไข้อยู่เคสหนึ่งแล้ว ในจังหวะนั้นเองครับมันก็เกิดเหตุการณ์ที่ใช้คำว่าไม่คาดคิดขึ้นละกันนะครับทำให้มันทุกอย่างมันดูผิดพลาดไปหมดเลยแต่ว่าจริงๆแล้วนะครับมันเป็นเหตุการณ์ที่ถูกจัดฉากโดยผู้มีอำนาจที่อยู่เบื้องหลังนั่นก็คือตัวผอ.เองนะครับทำให้ตัวพระเอกครับจะต้องสูญเสียทุกอย่างไปครับตั้งแต่สูญเสียคนไข้ไปสูญเสียอาชีพการงานนะครับเพราะว่าเขาก็ถูกยึดใบประกอบไปด้วยแล้วก็ต้องติดคุกด้วยและทำให้เขาต้องหมางใจกับ แฟนสาวของเขาอย่างตัวซอกยองแล้วก็ต้องเลิกลากันไปนะครับทำให้พระเอกครับผู้ที่สูญสิ้นทุกอย่างครับจึงได้วางแผนที่จะล้างแค้นครับมาตลอด 5 ปีนะครับแล้วเขาก็ได้กลับมาอีกครั้งนะครับในฐานะทนายความด้านการแพทย์นั่นเองนะครับซึ่งเขาครับก็เอาความแค้นนี้ครับกับแผนที่เขาวางมาตลอด 5 ปีในการที่จะมาล้มล้างแก๊งไอตัวผอ.นะครับที่ทำให้ชีวิตของเขาพังนะครับรวมถึงเขาก็ต้องมาเผชิญหน้ากับตัวแฟนเก่าของเขาอย่างตัวซอกยองนะครับที่ปัจจุบันก็ได้ผันตัวจากเป็นอัยการคดีความทั่วไปนะเธอก็ได้มาสมัครเป็นอัยการที่ดูคดีเกี่ยวกับการแพทย์โดยเฉพาะนะเพราะว่าเธอต้องการจะมาเล่นงาน บุคลากรการแพทย์หรือว่าคุณหมอครับที่ทำให้คนไข้เสียชีวิตหรือว่าทำให้คนไข้บาดเจ็บนะครับเพราะว่าเธอก็สูญเสียคนในครอบครัวของเธอไปจาก เหตุการณ์เกี่ยวกับการรักษาที่ผิดพลาดนั่นเองนะครับทำให้เธอก็เหมือนกับว่ามาคอยที่แบบคอยเพ่งเล็งพระเอกเป็นพิเศษเลยครับว่าการกลับมาครั้งนี้ในฐานะทนายของพระเอกคือเพื่ออะไรนะครับซึ่งในภาพรวมครับเราก็จะได้เห็นขั้นตอนการวางแผนในการล้างแค้นของพระเอกต่อไอตัวผอ.โรงพยาบาลนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับมันไม่ได้มีผอ.แค่คนเดียวครับที่ลงมือมันยังมีบุคลากรการแพทย์ที่เกี่ยวข้องในห้องผ่าตัดนั้นอีกหลายคนเลยทำให้พระเอกจึงได้แบบค่อยๆเริ่มจัดการทีละคนทีละคนทีละคนไปรวมถึงตัวผอ.แล้วก็ลูกชายของเขาด้วยนะครับเราก็จะได้เห็นขั้นตอนทั้งหมดนี้เลยนะครับแต่ว่าทีนี้ในซีรีส์ครับมันก็ไม่ได้แบบว่าเป็นพล็อตการล้างแค้นธรรมดาทั่วไปเหมือนแบบ Again My Life นะครับเขายังโยนตัวละครสำคัญเข้ามาอีกตัวหนึ่งนะครับนั่นก็คือตัวเจเดนลีนะครับที่รับบทโดยชินซองรกนะครับซึ่งเขานะครับก็จะเป็นหัวหน้าทีมครับสาขาเอเชียนะครับของบริษัทล็อบบี้ยิสต์ชื่อดังนะครับที่จะมาลงทุนนะครับใน ธุรกิจการแพทย์ของเกาหลีนะครับรวมถึงลงทุนในธุรกิจโรงพยาบาลของแก๊งตัวร้ายด้วยนะครับทำให้เขาก็ได้เป็นตัวละครโจ๊กเกอร์นะครับหรือตัวละครที่คาดเดาไม่ได้ที่เข้ามาป่วนทั้งฝั่งตัวร้ายด้วยแล้วก็เข้ามาป่วนฝั่งพระเอกด้วยนะครับซึ่งทำให้เนื้อเรื่องมันคาดเดายากขึ้นว่าเจเดนลีมีจุดประสงค์อะไรกันแน่แล้วเขาจะมาช่วยหรือมากระทืบพระเอกซ้ำกันแน่นะครับก็ต้องมารอดูครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย พระเอกนะครับจะสามารถ จัดการกับคนที่ทำให้ชีวิตของเขาพังได้หรือเปล่าและเขาสามารถตามหาความจริงเบื้องหลังการตายของคนไข้ของเขาได้ด้วยหรือไม่นะครับก็ติดตามรับชมกันได้กับซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็สำหรับซีรีส์เรื่อง Doctor Lawyer นะครับหลังจากที่ดูไปแล้วประมาณสัก6ตอนนะครับก็เป็นซีรีส์แนวใช้คำว่าล้างแค้นทางกฎหมายที่สนุกอีกเรื่องนึงเลยนะครับก็เป็นซีรีส์นะครับที่เขาก็ใช้คำว่ามี pattern ที่คล้ายๆกับเรื่องอื่นนะก็อย่างที่ใกล้เคียงที่เราเคยดูกันก็อย่าง Doctor Prisoner นะครับหรือว่า Again My Life นะครับที่มีการผสมผสานทั้งการแพทย์แล้วก็กฎหมายของทั้งสองเรื่องมารวมกันแถมตัวร้ายของเรื่องนี้ก็คือเป็นคุณลุงอีคยองยองด้วยนะครับซึ่งก็คือตัวร้ายของ Again My Life ด้วยก็เลยแบบได้อารมณ์ mood กับโทนมันอันเดียวกันเดะเลยนะครับที่พระเอก จะต้อง ไปหาวิธีการจัดการนะครับเหล่าบุคลากรการแพทย์รวมถึงผอ.ที่เป็นตัวร้ายนะครับว่าจะต้องเอาพวกเขามาลงโทษให้ได้แล้วก็ตามหาความจริงเบื้องหลังเหตุการณ์การตายหรือว่าการจัดฉาก ที่ทำให้คนไข้ของเขาเสียชีวิตด้วยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย นอกจากไอ้พล็อตเนี้ยที่ผมบอกเลยว่าเกาหลีเขาสามารถหากินพล็อตแนวนี้ได้เรื่อยๆเลยนะครับแต่ว่าความสนุกหรือว่าความน่าสนใจของเรื่องนี้มันก็คือการที่เป็นการฟาดฟันกันในศาลนะครับเพราะว่าถ้าซีรีส์แนวกฎหมายแล้วไปฟาดฟันกันในศาลหรือนอกศาลเนี่ยทำออกมาไม่ได้ดีเนี่ยก็คือเจ๊งนะครับแต่ว่าผมบอกเลยว่า ซีรีส์เรื่อง Doctor Lawyer เนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆนะครับถึงแม้ว่า ภาพลักษณ์ของพระเอกจะแบบไม่ได้ดูเป็นคนที่แบบ ฉลาดเป็นคนที่ดูแบบไหวพริบดีนะครับแต่ว่าเขาเป็นคนที่แบบวางแผนมาดีมากนะครับแล้วก็จริงๆก็คือเป็นคนที่แบบเก่งแหละแต่เงียบไว้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเห็นเขาว่าความหรือเขาวางแผนน่ะแรกๆเราจะดูแบบว่า พระเอกมันเก่งจริงไหมวะหรือว่าแบบว่า จะสู้เขาได้หรือเปล่านะแต่จริงๆก็คือเขามีการแบบตลบหลังทั้งคนร้ายด้วยแล้วก็ตลบหลังคนดูด้วยว่าแบบว่าเฮ้ยผมก็มีของนะฮะรอดูนิดนึงใจเย็นนิดนึงนะฮะเดี๋ยวจัดการให้ดูนะครับ และที่สำคัญก็คือนอกจากความว้าวหรือว่าความน่าสนใจในการฟาดฟันกันในศาลแล้วเนี่ยอีกจุดหนึ่งที่ผมขอชื่นชมเลยก็คือว่าเขาสามารถ โยงนะฮะพล็อต2เรื่องนะครับก็คือการแพทย์และกฎหมายเอามารวมกันได้อย่างน่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีครับพล็อตของการแพทย์และกฎหมายของเกาหลีก็คือแบบแน่นมากสนุกมากเดือดมากๆทั้ง2เรื่องเลยเขาสามารถเอามารวมกันได้อย่างน่าสนใจนะครับและที่เขามุ่งเน้นเป็นหลักเลยก็คือคดีทุรเวชปฏิบัตินะครับหรือว่าคดีทางการแพทย์นั่นเองนะครับซึ่งพระเอกนะครับผู้ซึ่งเก่งทั้งการแพทย์และเก่งทั้งกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าฝั่งที่มาเป็นทนายความฝั่งตรงข้ามแบบเหนื่อยแน่นอนนะครับหรือว่าเป็นอัยการฝั่งตรงข้ามเช่นเดียวกันนะครับซึ่ง เราก็จะได้เห็นคดีนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับจริงๆมันก็ เมนหลักก็คือการแก้แค้นของพระเอกแหละแต่ว่าพระเอกก็จะได้ไปคอยช่วยเหลือลูกความของเขานะครับที่มีประเด็นกับโรงพยาบาลเป็นเหยื่อนะครับของโรงพยาบาลที่เป็นของตัวร้ายนะครับซึ่งเราก็จะได้เห็นเคสต่างๆตั้งแต่แบบรักษาผิดพลาดบ้างรักษาแบบสะเพร่าบ้างหรือทั้งเจตนาและไม่เจตนานะครับซึ่งเราจะได้เห็นวิธีการอธิบายทางศัพท์การแพทย์ค่อนข้างเยอะเลยแต่ว่าเป็นศัพท์การแพทย์ในทางกฎหมายด้วยนะครับเพราะจริงๆก็จะไม่ค่อยเห็นนะครับว่า ทนายความเวลาเขาจะว่าความแล้วเขาจะแบบมีเขาเรียกว่าองค์ความรู้ที่แน่นเท่าหมอนะเราจะเห็นแหละว่าบางเรื่องก็จะแบบเปิดชื่อยามาเปิดวิธีการตายมาเอาหมอมาเป็นพยานบ้างนะฮะแต่ว่าเรื่องนี้พระเอกบอกว่า <laughs> all in one ฮะจบที่ผมคนเดียวพอเดี๋ยวผมจัดการให้เดี๋ยวผมอธิบายเลยว่าไอ้นี่มันต้องทำอย่างนี้นะไอ้นี่ต้องทำอย่างนี้นะหาหลักฐานมาให้เสร็จสรรพเลยครับมันเลยเป็นแบบว่าเป็นความน่าสนใจมากๆในการที่คนคนหนึ่งจะสามารถรู้เรื่องทางการแพทย์และก็กฎหมายได้ด้วยนะฮะ ทีนี้นะครับก็ถึงแม้ว่าจะมีความน่าสนใจทั้งการฟาดฟันกันในศาลรวมถึงมีการแพทย์มาเกี่ยวข้องกับกฎหมายแล้วเนี่ยจริงๆก็ยังคง keep ธีมของเรื่องในการล้างแค้นแบบเดิมที่คล้ายๆกับหลายๆเรื่องเลยนะครับจนกระทั่งนะครับที่ผมว่าความฉลาดของผู้กำกับกับทางคนเขียนบทก็คือว่าเขาอ่ะหยอดตัวละครอย่างเจเดนลีเข้ามานะครับซึ่งมันเป็นตัวละครที่ผมบอกเลยว่ามันพอเข้ามาในเรื่องปุ๊บเนี่ย ทุกอย่างมันแบบ ทำให้เราคาดเดาไม่ได้เลยว่าเรื่องมันจะไปในทิศทางไหนครับเพราะว่ามันเหมือนกับเป็นตัวละครก๊กที่3อ่ะเป็นตัวละครมือที่3ที่เข้ามาป่วนของฝั่งพระเอกและตัวร้ายนะเพราะว่าเขาอ่ะสามารถทำให้พระเอกได้เปรียบก็ได้หรือจะทำให้พระเอกเสียเปรียบก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยแบบว่าเป็นตัวละครที่แบบควบคุมไม่ได้สุดๆเลยแล้ว ตัวชินซองดกนะผมบอกเลยเรื่องเนี้ยคือตอนแรกอะผมชอบเฮียโซจีซอฟมากเพราะเรื่องนี้คือแบบผมมาแบบมาดนิ่งเท่มาพร้อมความแค้นในการล้างแค้นคือแบบตัวเป็นตัวละครพระเอกที่แบบดูดีมากๆเลยจนกระทั่งไอ้เจเดนลีเนี่ยหรือว่าชินซองดกโผล่เข้ามาคือแบบแย่งซีนมาก เพราะว่าเขาก็คือเล่นแบบว่าเป็นคนที่แบบโรคจิตอะเป็นคนแบบบ้าแบบสุดเลยแบบหัวเราะก็หัวเราะสุดแบบแสดงสีหน้าออกมาคือแบบจริงๆตัวเฮียชินซองรกเขาเล่นอย่างนี้อยู่แล้วครับแต่ว่าพอเขามาเล่นในเรื่องนี้คือแบบแอบกลบรัศมีพระเอกของเฮียโซจีซอฟไประดับหนึ่งเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะเนี่ยไอตัวชินซองรกเนี่ยเขามีไปประกบคู่กับตัวละครหญิงในเรื่องอีกหนึ่งตัวด้วยซึ่งผมว่า love line ของเขาดีไม่ดีมันดูน่าสนใจกว่าคู่พระเอกนางเอกอีกเพราะว่าคู่พระเอกนางเอกก็คือแบบมันเป็นพล็อตแบบตรงไปตรงมาที่แบบเราพอจะเดาได้อยู่แล้วว่ามันจะจบยังไงแต่ว่าพอคู่เนี้ย มันมีเคมีเข้ามาคู่กันแล้วรู้สึกว่าแบบเป็นเคมีที่น่าสนใจมากๆด้วยผมน่ะแอบกลัวจริงๆว่าสุดท้ายคู่รองเนี่ยมันจะกลบรัศมีคู่พระนางไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือด้วย บทบาทของเจเดนลีนะครับยิ่งถ้าเกิดเขามาเป็นฝั่งดีเมื่อไหร่ผมบอกเลยพระเอกโดนกลบมิดเลยถึงแม้ว่าพระเอกจะได้เปรียบก็ตามนะครับก็เลยทำให้มันเป็นจุดที่น่าสนใจของเรื่อง Doctor Lawyer ที่ทำให้เราเริ่มคาดเดาไม่ได้และมันทำให้มันตรงนี้แหละมันคือสนุกครับเพราะว่า ถ้าเราคาดเดาไม่ได้แล้วเราไปตกใจหรือเราไปว้าวกับวิธีการแก้ปัญหาหรือว่าการจัดการคนร้ายของพระเอกเนี่ยมันจะทำให้เรื่องนี้สนุกมากๆเลยนะครับส่วนบทของตัวนางเอกนะครับอย่างตัวอิมซูยางเนี่ยก็คือผมก็แอบให้กำลังใจอยู่นะเพราะว่าเอาจริงๆอ่ะคือการแสดงของเธอผมไม่ได้ติดใจอะไรเลยนะครับแต่ว่าผมแค่รู้สึกว่าบทของนางเอกคือแอบเอามาแกงเธอมากเลยคือบทนางเอกที่แบบค่อนข้างผมจะใช้คำว่าค่อนข้างจะไหวพริบน้อยไปหน่อยครับทำให้แบบไม่เข้าใจพระเอกพระเอกจะพูดอ้อมๆช่วยตีความหน่อยก็ไม่ได้นะทำให้เธอก็คอยจะโกรธพระเอกตลอดเวลาคอยขัดขวางคอยขัดหูขัดตาพระเอกตลอดเลยนะครับคือแบบพอมาดูในเรื่องนี้ผมแอบสงสารนางเอกเลยว่าบทแกงมากทั้งๆที่แบบเธอเป็นตัวละครหนึ่งที่แบบเป็นผู้หญิงที่เก่งผู้หญิงที่ฉลาดนะครับแล้วก็มีจุดยืนชัดเจนในการจัดการกับคนร้ายนะครับแต่ว่าแอบเสียดายพล็อตที่มาทำให้มันกลายเป็นตัวละครที่ดูน่ารำคาญไปเลยนะครับถึงแม้ว่าในช่วงหลังๆจะค่อนข้างดีขึ้นก็ตามครับแล้วก็อีกอันนึงที่ผมแอบเสียดายมากเลยผมยังไม่ค่อยอินกับเคมีของคู่พระนางจริงๆนะฮะคือเอาจริงครับเรื่องนี้ไม่มีนางเอกยังได้เลยคือแบบนางเอกบทน้อยๆเหมือน Again My Life ยังได้เลยแล้วเน้นตัวพระเอกกับเจเดลียังได้เลยนะครับก็เลยแบบว่าแอบ กลัวจริงๆนะครับว่าเรื่องนี้ ความเคมีของคู่พระนางมันจะโดนแบบกลบไปเยอะเลย เพราะว่าจริงๆเนื้อหาสำคัญของเรื่องมันก็คือการล้างแค้นของพระเอกเป็นหลักแถมมีไอ้พล็อตของคู่รองที่น่าสนใจด้วยนะครับน่ากลัวมากสำหรับเรื่องนี้นะฮะทำให้นะครับถ้าจะสรุปนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง Doctor Lawyer นะครับก็จะเป็นซีรีส์แนวล้างแค้นทางกฎหมายครับที่ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นแฟนคลับหรือว่าเป็นคนที่แบบชอบ ดูแนวนี้อยู่แล้วนะครับคุณชอบ Against My Life มาคุณชอบ Doctor Prisoner มาผมแนะนำเลยว่าเรื่องนี้น่าสนใจมากๆนะครับยังคงทำได้ดีตามมาตรฐานเลยนะครับและก็ถ้าใครอยากจะมาเห็นว่าการผสมผสานระหว่างกฎหมายและการแพทย์มันเกิดขึ้นได้อย่างไร และมันลงตัวอย่างไรครับก็เรียนเชิญเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเรื่องนี้คือโดดเด่นจริงๆนะครับแล้วก็แน่นอนนะถ้าใครเป็นแฟนคลับของทั้งเฮโซจีซอฟนะครับชินซองรกนะครับแล้วก็อิมซูฮยางนะครับก็เรียนเชิญเลยนะครับเพราะว่ารอบนี้ซีรีส์นี้ครับก็คัดนักแสดงทั้ง 3 คนมา แล้วก็ให้บทบาทมาได้แสดงอย่างเต็มที่เลยอาจจะยกเว้นนางเอกคนหนึ่งแล้วกันที่บทโดนแกงไปนิดหนึ่งนะครับก็ยังไงครับก็มารอลุ้นกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพระเอกจะแก้แค้นได้อย่างไรนะฮะแล้วก็บทบาทของเจเดนลีจะออกไปทิศทางไหนนะครับก็มารับชมกันได้นะครับกับซีรีส์เรื่อง Doctor Lawyer นั่นเองนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับกับการรีวิวซีรีส์เรื่อง Doctor Lawyer นั่นเองนะครับซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็ฉายอยู่ช่องทางเดียวก็คือช่องทางของ Disney Plus Hotstar นั่นเองนะครับทุกวันศุกร์และก็วันเสาร์นะครับก็ติดตามรับชมกันได้นะครับสุดท้ายนี้นะถ้าใครชอบการรีวิวผมก็รบกวนกดไลค์นะฮะกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมมาพูดคุยกันที่ด้านล่างนะครับวันนี้นะครับขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับบาย